สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะคะ ในช่อง Archita Lifestyle ค่ะ วันนี้นะคะชิจะมาพูดถึง Favorite รองเท้านะคะแบรนด์เนมเลยค่ะ แบรนด์นี้คือชอบมาก มันมีความลุยแบบคุณหนูนิดนึง ใส่รองเท้าคู่นี้ปุ๊บอะจะดูสูงผอมเพรียวมาก มีแค่สี่แบรนด์เท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าจะหาอันที่ห้าแล้วอ่ะแต่ก็แบบยังไม่รู้สึกว่าเราชอบจริงๆนะคะ ก็เลยขอมาพูดถึงสี่แบรนด์ที่ชอบจริงๆนะคะ หลังจากที่เราลงคลิป Favorite รองเท้าราคาเบาๆไปแล้วนะคะ ก็มาดูราคาแพงๆกันบ้าง รองเท้าราคาน่ารักอ่ะมันก็จะมีความน่ารักปุกปิกตามราคานี่ออกปะแต่พอรองเท้าแพงอ่ะก็จะมีความแบบดูแพงตามราคา จะซื้อของอะไรชีว่ามันก็มีความแบบเชื่อมโยงกับราคาอยู่เหมือนกันนะคะ มาดูที่คู่แรกก่อนนะคะ ซึ่งจะเป็นรองเท้าผ้าใบแบบเดียวเลยนะคะ ก็คือของ Christian Dior เลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยชีซื้อตอนที่ไปอังกฤษราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะคะ แต่ว่าที่ไทยเนี่ยมันน่าจะประมาณ สามหมื่นห้าพัน ราวๆนี้เนาะ รองเท้าทรงนี้จะเป็นทรงที่ชีชอบเลย ซึ่งซื้อมาคู่แรกอะเราก็แบบใส่แล้วชอบมาก แต่ว่าคู่นี้เนี่ยสั่งมาจากฝรั่งเศส ตัวนี้เนี่ยก็เลยจะราคาแบบสูงกว่า รู้สึกจะเป็นคู่สุดท้ายของฝรั่งเศสตอนนั้น เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันแบบหาค่อนข้างยากค่ะ สีที่ชีรู้สึกว่าใส่แล้วแบบคุ้มค่ามากกว่าจะเป็นสีดำซึ่งบอกก่อนเลยนะคะว่ารองเท้าทรงนี้จริงๆแล้วมันจะมีแบบของผู้ชายกับของผู้หญิง แต่ว่าของที่ชีซื้อมาเนี่ยเป็นของผู้ชายนะ แต่ว่าจริงๆผู้หญิงก็ใส่ได้ มันเป็นยูนิเซ็กซ์เนี่ยแหละทุกคน แต่ว่ามันจะไม่ใช่ของผู้หญิง คือต้องไปซื้อในร้านของ Dior ฝั่งผู้ชายค่ะ ต้องหักลบไซส์ไปไซส์หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขามีเขียนว่า made in Italy ด้วยนะคะ ชีแนะนำว่าสีนี้ดีกว่า เพราะว่าสีเนี้ยทุกคนมันมีความเหลืองนิดนึงค่ะ คือมันใส่ได้กับหลายๆชุดดี เวลาใส่แล้วมันไม่ได้ดูมีความ luxury ขนาดนั้น ยังมีความเป็นแบบเป็น casual อยู่ค่ะ มันมีความลุยแบบคุณหนูนิดนึง อธิบายไม่ถูก มีเรื่องเล่าของรองเท้าคู่นี้ เอาอีกแล้ว ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะมีคราบคราบอยู่นิดนึงนะคะ มันคือคราบไวน์ของชีที่ชีดื่มไวน์แค่แก้วเดียวทุกคนอาจจะคิดว่าชีแบบอุ๊ยแบบเป็นลำยองหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คือดื่มแล้วคือมันป๊อกไปเลย แบรนด์ถัดไปนะคะ แบรนด์นี้คือชอบมากที่สุดเลยนะคะ คู่นี้เนี่ยชีไปได้มาจากตอนที่ไปฮ่องกงค่ะ ราคาเท่ากับไทยเลย ไม่รู้ซื้อฮ่องกงทำไมแต่แบบเหมือนตอนนั้นอารมณ์เหมือนแบบไปเที่ยวก็ไปซื้อ ราคาคือ สองหมื่นเจ็ดพัน หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์ที่ฟุ่มเฟือยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แต่ทุกคนเชื่อป่าวว่ารองเท้าคู่นี้ชีมั่นใจเลยว่าชีใส่มาเกินแบบสามสิบรอบแล้วอะคือใส่คุ้มมากใช้แบบสมบุกสมบันมาก คือเป็นรองเท้าที่ชีใส่แล้วมั่นใจมาก ซึ่งตำนานของคริสเตียนลูบูแตงเนี่ยก็คือว่าเป็นพื้นรองเท้าสีแดงใช่ไหมคะ รองเท้าแบรนด์เนมเนี่ยชีไม่ได้ติดแผ่นกันลื่นนะคะ หรือว่าแผ่นกันข้างล่างค่ะ มันก็เลยจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบเพิ่งมาสนใจพวกรองเท้าแบรนด์เนม มันจะเป็นพื้นแบบลื่นๆ ฉะนั้นถ้าเกิดไปเดินบนแบบลานจอดรถที่ห้างอะหัวขมำนะคะ ฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยนะคะ แต่ว่าชีเป็นคนที่ไม่ดูแลรักษากระเป๋าเลย แต่ว่าถ้าเป็นรองเท้าเนี่ยชีจะดูแลดีมาก ทุกครั้งที่ชีใส่เสร็จอะชีเช็ดเช็ดพื้นรองเท้าด้วยคือเช็ดหมดเลยสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในหุ่นตัวเองนะ ใส่รองเท้าคู่นี้ปุ๊บอะจะดู สูงผอมเพรียวมากส้นรองเท้าเขาอะมันเป็นส้นเข็มส้นเล็กมากที่เป็นคนที่ชอบรองเท้าส้นสูงที่ส้นเล็กที่สุดแต่พอส้นเล็กเนี่ยมันก็แลกมาด้วยความที่ใส่ยากขึ้นมานิดนึงพอมาตรงนี้รูปทรงของเขาเนี่ยแหลมๆอย่างนี้มันทำให้เท้าของเราอะดูเพรียวและดูยาวมากและเสน่ห์ของ Christian Louboutin เลยก็คือว่าจะเห็นง่ามเท้านิดนึงแล้วมันคือแบบดูเซ็กซี่มากอารมณ์เหมือนแบบใส่ชุดผ่าข้างอะค่ะทุกคนคือแบบมันจะดูแบบ เซ็กซี่นิดนิดสองอันเนี้ยชีใส่บ่อยพอกันเลยน้องมูต้องเคยเห็นพอชีใส่บ่อยมากเป็นเหมือนรองเท้ากันตายของชีเลยอะมันแตกต่างจากรองเท้าแบรนด์อื่นจริงๆคือใส่แล้วมันดูเพรียวดูสูงดูแพงดูรู้อะว่าแบบรองเท้ามันแพงชัวร์สำหรับรุ่นที่ชีชอบและใส่และถูกจริตมากมันจะเป็นรุ่นอีบิซ่าค่ะมีความเปิดข้างๆนิดนึงมันอารมณ์เหมือนแบบคนใส่เสื้อโปนิดหน่อยอะมีความโปเรือนร่างอย่างเงี้ยค่ะทุกคนถามถึงความใส่บ่อยและคุ้มค่านะชีว่าสีดำอะแบบ ที่สุดสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการรักษารองเท้าเลยก็คือว่าเราต้องเอาน้องมาให้เจออากาศให้มันถ่ายเทใส่รองเท้าแบรนด์เนมให้ได้ปีละหนถึงสองหนวนให้ได้ทุกคู่ข้าน้อยขอสัญญาถ้ามีสีอะไรอีกชิจะตำให้ครบทุกสีจริงๆคู่ต่อไปนะคะมาจากแบรนด์ Miu Miu เลยนะคะซึ่งจะเป็น item เดียวเลยที่ชิมีของแบรนด์ Miu Miu เนาะซึ่งแบรนด์ Miu Miu เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบผู้หญิงที่มีความคุณหนูมากกว่า Dior อีกนึกถึง Blair Waldorf ในเรื่อง Gossip Girl ตอนนั้นที่ชีซื้อเนี่ยชีก็แบบโอ้แพงจังเลยเนาะสามหมื่นกว่าๆแต่เอาจริงๆชีคิดว่าตอนเนี้ยราคารองเท้าอะสูงมากกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งตอนนั้นชีก็รู้สึกว่าแพงมากๆแล้วนะคะถึงแม้ว่าชีจะไม่ได้ใส่บ่อยแต่เป็นคู่ที่ชีใส่เมื่อไหร่ชีรู้สึกว่าชีดูเป็นคุณหนูอะชีดูเป็นแบบน่ารักเด็กอินเตอร์อย่างเงี้ย จะเป็นผ้าแบบผ้าซาตินนิดนึงค่ะแล้วโทนสีคือน่ารักมากข้างหน้ามันก็เป็นแบบจีบๆย่นๆอย่างเงี้ยน่ารักมากคือรองเท้าชีต้องแบบดันทรงไว้ชีไม่แกะออกตรงส้นเขาอะทุกคนมันเป็นเพชรๆอะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตะโกนออกมาว่าเนี่ยฉันคือรองเท้าแบรนด์เนมอะทรงก็คือไม่โหลเลยนะคะมันมีไม่ค่อยเยอะคือหลากหลายแบรนด์ไม่ค่อยทำอันนี้ก็เลยเป็นอันที่ชอบมากแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้มีขายแล้วนะคะใส่ที่ประเทศไทยอะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเจอน้ำทีอะก็คือจบเลยเวลาที่ชีจะใส่อะชีจะต้องดูอากาศและวันนี้มีแนวโน้มฝนตกไหมเราเสี่ยงที่จะเดินไปที่น้ำท่วมขังไหมหุยเรารวดเร็วกันมากเลยอะมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะคะก็คือคู่นี้ชีเกลียดเกลียดมันค่ะเกลียดเกลียดแต่มาอยู่ใน favorite ได้ไงเกลียดความเหลืองของมันมากเลยอะอ่ะเดี๋ยวเล่าความเป็นมาให้ฟังก่อนคือคู่นี้เนี่ยได้มาตอนที่เจอพี่นุ่นนบลักษ์พอเสร็จงานประมาณหกโมงคุณต้นค่ะไปพารากอนกันพอไปถึงปุ๊บเข้า วาย เอส แอล มองตากันเอาไหมพี่นุ่นพี่นุ่นเอาสีดำไงชี้สีขาวเอาไหมพี่นุ่นพี่นุ่นบอก อาชีตาก็แบบ บอกเลยว่าถ้าไปช้อปปิ้งอ่ะให้ไปคนเดียวค่ะไปกับเพื่อนอ่ะเพื่อนมันจะเป็นโรคช่างยุเคยเจอป่ะเพื่อนนี่โอเคดีสวยปังค่ะคือทุกอย่างอ่ะต่อให้ไม่สวยอ่ะเป็นเพื่อนช่างยุอ่ะซึ่งคู่นี้ตอนนั้นอีกเหมือนกันคือชีรู้สึกว่าหู แพงมากชีรู้สึกสะเทือนเหมือนกันนะ คือมันประมาณ สี่หมื่น นิดๆค่ะ ปัจจุบันเนี้ยราคา สี่หมื่น นิดๆเนี่ยเหมือนเป็น standard price ของรองเท้าแบรนด์เนมแล้วชอบรองเท้าทรงนี้แหละ คือเป็นรองเท้าทรงเปิดหน้านิดนึง แล้วก็ส้นรองเท้าเขาเนี่ยเป็นโลโก้ Yves Saint ซึ่งเป็นความสูงที่ชีใส่แล้ว รู้สึกสบายมาก ส้นนี้คือส้นเตี้ยสำหรับชีนะ อันนี้คือเตี้ยอันนี้คือสูง อยากให้สังเกตพื้นรองเท้าเขานะคะ คือน้องลูบูแตงเนี่ย เห็นป่าวว่าเขาจะมีความแอ่นมาก อันนี้คือใส่แล้วแบบพีคาด คือแบบเจ็บ มันก็แลกมาด้วยความสวยเนาะ ส่วนรองเท้าคู่นี้ชีรู้สึกว่าใส่สบาย แล้วก็เป็นรองเท้าคู่ที่ไปรับดอกไม้ที่งานเตยด้วยนะคะ งานเตยพี่ปับ ว่าสันข้อผิดพลาดของชีเนี่ยก็คือว่าสีมันอะไม่ได้เลยน้องมูเชื่อป่ะมันมาสีจากสีขาวที่แบบขาวยิ่งกว่าเสื้อชีอะปัจจุบันมันมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงอะชีอยากเอาเรื่องส่งแอนโทนีมากเลยอะ brand director ฝากบอกโรเซ่ให้โรเซ่ไปบอกแอนโทนียากยิ่งกว่าบอกแอนโทนีโดยตรง คือแบบมันสวยมากแต่แบบชีไม่ชอบที่มันเหลืองขนาดเนี้ยมันเลยทำให้เวลาที่ชีใส่ชีไม่มีความ self เลยเป็นเรื่องราวที่เศร้ามากนะคะสำหรับใครที่จะซื้อรองเท้าแบรนด์เนมเนี่ยแนะนำว่าถ้าหลีกเลี่ยงสีขาวได้ก็จะดีใครจะซื้อของ Yves Saint รุ่นนี้เนี่ยแนะนำอยู่ดีนะเพราะว่าเป็นรุ่นที่ชีชอบแล้วรู้สึกว่าใส่สบายแต่ว่าแนะนำให้ซื้อสีดำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าส้นตรงเนี้ยมันจะมียางแล้วมันเคยหลุดออกไปรอบนึงแล้วแล้วก็เป็นน็อตเลยเป็นแบบเหมือนตะปูข้างในเลยเดินแล้วเสียงก๊อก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 อะค่ะทุกคนชีก็เลยเอาไปเปลี่ยนแต่ว่าความน่ารักของแบรนด์เนมก็คือเนี่ยมันสามารถเอาไปซ่อมได้นะคะแต่ว่าก็ใช้เวลาในการซ่อมประมาณสองเดือนอืม สองเดือนเขาอะต้องเอาแบบไปซ่อมต่างประเทศแล้วกลับมา favorite รองเท้าราคาไม่สูงเนี่ยชีพูดไปห้าแบรนด์ใช่ป่ะแต่ว่าแบบปัจจุบันเนี้ยชีแบบชอบแค่เนี้ยก็เลยอยากมาพูดเท่านี้นะคะแต่ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยซื้อรองเท้าแบรนด์เนมคู่ไหนอีกนะก็เดี๋ยวจะมาเปิดแล้วก็ unbox ให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากให้ชีแบบรีวิวรองเท้าอะไรหรือว่าแบบเออพี่ชีไปจัดคู่นี้นะก็สามารถมาแนะนำกันได้เลยนะคะวันนี้ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย